สวัสดีครับวันนี้พบกับช่อง Kanimiso นะครับเราจะมาสรุปนะครับสำหรับคอนเทนต์ในเดือนมกราคมนะครับว่าเราจะได้เจอกับอะไรกันบ้างเนอะซึ่งต้องบอกว่าสำหรับเดือนมกราคมนี้นะครับเราจะได้เจออะไรที่มันแน่นมากๆเลยแต่อันนี้ขอบอกกันไว้ล่วงหน้านะครับว่าเรื่องของเวลาตรงนี้ยังไม่ confirm นะครับว่าจะตามนี้หรือเปล่าเพราะว่าในตารางของเดือนนี้มันจะแปลกๆนิดนึงแล้วก็เดี๋ยวต้องรอดูทาง Official หนึ่งทีนะครับว่าเขาจะประกาศอะไรมาบ้างเนอะรวมถึงเรื่องของแคมเปญด้วยเช่นกันนะครับเพราะแคมเปญตรงนี้ก็ยังไม่ได้เห็นเช่นกันเนอะเพียงแต่ว่าในช่วงวันที่31น่าจะพอเห็นภาพอะไรได้เพิ่มเติมมากกว่านี้นั่นเองนะครับ ซึ่งทีนี้เดี๋ยวเราจะพามาดูกันนะว่าในช่วงเดือนนี้นะครับเราจะได้เจอกับอะไรกันบ้างเนอะอย่างแรกเลยนะครับก็ 7-13 มกราคมจะได้เจอกับอีเวนต์กระต่ายว่ายน้ำนั่นเองนะครับก็จะเป็นอีเวนต์ rerun เนอะที่จะมีเป็นมินิเกมให้เราไปวิ่งเล่นด้วยนั่นเองนะครับก็อีเวนต์นี้จัดว่าเป็นอีเวนต์ที่คุณจะสามารถฟาร์มของต่างๆได้ค่อนข้างเยอะด้วยเช่นกันนะครับก่อนที่เราจะเข้าสู่ช่วง phase 3.5 ปีเนอะจากนั้นนะครับมันจะเป็นช่วงว่างและมันจะมีการเว้นวรรคให้กับเราอยู่สักประมาณ5วันและจะเข้าสู่อีเวนต์ถัดไปนั่นเองนะครับโดยอีเวนต์ถัดไปก็คืออีเวนต์ She Side Outside นะครับโดยจะเริ่มวันที่ 19 จนถึง 3 กุมภาพันธ์นะครับถ้าเกิดว่าไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงจากทางเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นนะสำหรับในส่วนตรงนี้นะครับซึ่งอีเวนต์ตรงนี้ก็จะมีการลากยาวเป็นเวลามากกว่า 2 อาทิตย์เลยด้วยกันนั่นเองเนอะซึ่งอีเวนต์นี้นะครับก็จะมีตัวละครแจกด้วยอย่างทางอาซึโกะชุดว่ายน้ำนั่นเองนะครับอันนี้เพิ่มเติมให้สำหรับอีเวนต์ก่อนหน้านี้นะครับอย่างทางอีเวนต์กระต่ายว่ายน้ำเนี่ยก็จะมีการแจกเป็นตัวละครมิยูนะครับซึ่งเราก็สามารถฟาร์มจากตัวอีเวนต์เหล่านี้ได้ด้วยเช่นกันนั่นเองเนอะแต่ทีนี้นะครับสำหรับอีเวนต์ภายในเดือนนี้อาจจะมีแค่นี้แต่มันมีอะไรมากกว่านี้อีกนะครับก็คือจะเป็นในส่วนของเนื้อเรื่องเนอะเนื้อเรื่องนะครับ14 มกราคมนะครับจะมีการเข้ามาของ volume ที่1 chapter ที่3 part ที่4นะครับซึ่งอันนี้นะครับใครที่ค้างคามานะครับคุณก็จะได้รับต่อแล้วแต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณกลัวว่าจะค้างคาอีกนะครับมันจะมี part ต่อไปมาด้วยซึ่ง part ต่อไปนะครับมันจะมาพร้อมกับ patch 3.5 ปีนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะจะมาในช่วงวันที่ 19 มกราคมนั่นเองนะครับซึ่งอันนี้ก็จะเป็นบทสรุปสุดท้ายนะครับของเนื้อเรื่องเกี่ยวกับลุงโฮนั่นเองเนอะซึ่งถ้าเกิดว่าใครรอไม่ไหวนะครับก็อ่านไปก่อนได้สำหรับ part 3 part 4อะไรแบบนี้หรือว่าถ้าเกิดว่าใครพร้อมที่จะอ่านทีเดียวเลยนะครับคุณก็รอตอนที่มันเข้ามาจนครบนะครับนั่นก็คือช่วงที่ patch 3.5 ปีเข้ามานั่นเองนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับอีเวนต์ต่างๆแล้วก็เนื้อเรื่องนะที่เราจะได้เจอภายในเดือนนี้นั่นเองนะถัดมานะครับอันนี้เป็นสรุปนะสำหรับภายในเดือนนี้นะครับว่าพวกอีเวนต์แล้วก็ตัวเนื้อเรื่องนะครับเราจะได้เจออะไรกันบ้างนะก็จะเป็นรูปแบบประมาณนี้นั่นเองนะครับเกี่ยวกับช่วงเวลาต่างๆนะที่เราได้เจอภายในเดือนนี้ถัดมานะครับเราจะมาดูตู้กาชาภายในเดือนมกราคมนี้นะครับว่าเราได้เจออะไรกันบ้างเนอะแต่ว่าผมก็มีการทำคลิปแยกไปแล้วเนอะซึ่งภายในเดือนนี้นะครับก็จะมีทั้งหมดอยู่4ช่วงด้วยกันมีทั้งหมด10ตู้นะครับและอันนี้อย่างที่ย้ำไปเหมือนในคลิปก่อนนะก็คือเรื่องช่วงเวลาไม่แน่ใจแต่ว่าตู้เหล่านี้เกิดขึ้นภายในเดือนนี้แน่นอนนะครับ7-13นะครับโมเอะซากินะครับแล้วก็มิยาโกะชุดว่ายน้ำนะครับ14-18 มกราคมก็ลุงโฮกับทางฮินะ 19-25 ตู้เฟสนะครับก็จะมีทางลุงโฮชุดต่อสู้นะครับมีชิโรโกะเทอร์เรอร์แล้วก็จะมีทางมิกานั่นเองเนอะ26 จนถึง 3 กุมภาพันธ์นะครับเป็นช่วงเวลาของ100โรฟรีนะครับก็จะสามารถเลือกเปิดได้2ตัวนะครับก็เป็นทางซาโอริชุดว่ายน้ำแล้วก็ฮิริชุดว่ายน้ำนั่นเองนะครับกับช่วงเวลาตรงนี้ อ่ะถัดมานะครับ อันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของการแจก100 roll ฟรีนะซึ่งภายในเดือนนี้จะเกิดขึ้นมา แต่ช่วงเวลาอย่างที่บอกไปนะครับยังไม่แน่ใจ แต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้มีการเลื่อนอะไรนะ จะเกิดขึ้นมาในรูปแบบประมาณนี้ครับก็คือช่วงเวลา 26 จนถึง 3 กุมภานะครับโดยจะแบ่งแจกออกมานะครับเป็น 9 วัน 100 roll นะครับก็คือวันละ 10 roll แล้วก็วันสุดท้ายแจก 20 roll นั่นเองเนอะก็คือจะเป็นรูปแบบทั่วไปที่เราเคยผ่านๆมาก่อนหน้านี้นะครับที่ไม่ใช่ในช่วงของการแจกในช่วงของ 3 ปีเนอะสำหรับเคสตรงนี้นะ ถัดมานะครับเรามาดูเกี่ยวกับแคมเปญคูณ2คูณ3มกราก่อนแต่เคสตรงนี้ต้องบอกก่อนว่า ยังไม่ได้มีการประกาศจากทาง Official นั้นในช่วงเวลาที่ผมอัดนะครับ ซึ่งอันนี้ผมก็อ้างอิงมาจากทางโซญี่ปุ่นนะและคิดว่าไม่น่าจะมีการเปลี่ยนอะไรไปมากกว่านี้สักเท่าไหร่เนอะอ่ะทีนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน ก็คือในช่วงวันที่ 31 ธันวาคมจนถึง 6 มกราเนี่ยก็คือ week ตรงนี้ครับเดี๋ยวเราจะได้เจอกับ normal คูณ 2 ซึ่งอันนี้นะครับมันก็จะชนกับตัวของ event savings อยู่นั่นเองเนอะ7ถึง13นะครับ อันนี้จะเป็นช่วงของ hard คูณ 2 ซึ่งอันนี้ก็จะไปชนกับตัวของอีเวนต์กระต่ายว่ายน้ำนะครับ แล้วก็ 14ถึง18 มกราอันนี้จะสั้นๆนิดนึงนะ แต่ก็จะเป็นช่วงเวลาที่มีให้เราได้ฟาร์มคอมมิชชั่นคูณ 2 ด้วยนั่นเองนะครับ จากนั้นนะครับมันจะเข้าสู่ช่วงที่เป็นคูณ 3 แล้ว ซึ่งช่วงคูณ 3 ตรงนี้นะครับก็ 19ถึง27 มกรานะครับจะเป็น Lesson Bounty แล้วก็ Scrimmage นะครับที่คูณ 3 มา แล้วก็ 28จนถึง 3 กุมภานะครับมันจะเป็น normal คูณ 3 4 วันนะครับแล้วก็จะต่อด้วย hard คูณ 3 อีก 3 วัน ก็คือจะเป็นรูปแบบของการคูณรูปแบบเดิมๆที่เราเคยผ่านๆมาในก่อนหน้านี้เนอะแล้วก็จะมีคอมมิชชั่นนะครับที่จะคูณทั้งช่วงเวลาตรงนี้เลยนั่นเองนะครับผมแต่ก็ย้ำนะครับว่าอันนี้เป็นเพียงแค่การอ้างอิงตามเซิร์ฟญี่ปุ่นนะซึ่งอันนี้เดี๋ยวรอดูจริงตอนประกาศแล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาพูดถึงกันอีกหนึ่งทีนะว่าสำหรับตารางแคมเปญต่างๆจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมถัดมานะครับมันจะมี EXP คูณ 2 ด้วยภายในเดือนนี้เนอะซึ่งอันนี้นะครับถ้าเกิดว่าเอาที่แน่นอนเลยก็คือจะอยู่ในช่วงของการครบรอบ 3.5 ปี และคาดว่าจะเริ่มต้นนะครับในช่วงวันที่ 25 และ 26 มกรานะครับ ซึ่งอันนี้เดี๋ยวรอดูประกาศอีกหนึ่งทีนะว่าจะเป็นยังไงนะครับ ซึ่งอันนี้สำหรับผู้เล่นที่เลเวลยังไม่ตันเนอะค่อนข้างสำคัญมากๆนะครับกับการที่ทำให้ ID ของคุณมันโตได้เร็วมากขึ้นนั่นเองนะครับ ถัดมานะครับผมเราจะมาพูดถึงคอนเทนต์รายเดือนภายในเดือนมกราคมนะครับก็คือจะเป็นพวกของ Raid Boss แล้วก็การสอบผลต่างๆเนอะซึ่งภายในเดือนนี้นะครับเราก็จะได้เจอกัน 3 อย่างเหมือนเดิมแต่จริงๆแล้วเดี๋ยวนี้เดี๋ยวตอนที่มีการสรุปอ่ะเดี๋ยวผมจะมีการชี้ไปให้ดูที่บอสอีกหนึ่งตัวด้วยแล้วกันนะครับที่เราได้เจอภายในช่วงปลายเดือนนะทีนี้นะครับก็คือ Raid Boss ทั่วไปนะครับก็คือณช่วงเวลาสัปดาห์ตรงนี้ก็คือจะเป็นทางบีน่านั่นเองนะครับจะมีการเข้ามาโดยจะเริ่มตั้งแต่วันที่31ธันวาคมก็คือวันอังคารนะจนถึง6มกรานะครับก็คือวันจันทร์หน้านั่นเองโดยทางบอสตัวนี้ครับในรอบนี้ก็จะเจอกันที่พื้นที่กลางแจ้งเนอะแล้วก็การโจมตีในระดับ Insane ขึ้นไปนะครับจะโจมตีเป็นสีเหลือง และตัวนี้จะเป็นบอสที่มีเกราะเป็นสีเหลืองด้วยนั่นเองนะครับซึ่งอันนี้ก็เดี๋ยวรอเตรียมตัวในการรับมือกันได้เลยนะกับบอสตัวนี้ ถัดมานะครับก็จะเป็นการสอบผลก็จะเป็น week ถัดมาเลยนะครับก็คือจะเป็นการสอบคุ้มกันครับในรอบนี้ ซึ่งช่วงเวลาก็คือ7ถึง13 มกรานะครับพื้นที่ในการสอบรอบนี้เป็นพื้นที่ในเมือง แล้วก็เกราะของศัตรูจะเป็นสีม่วงนะครับโดยการสอบในรอบนี้จะมีกฎอยู่ทั้งหมด2กฎนะกฎข้อที่ 1 ก็คือถ้าเกิดว่าคุณลงในระดับที่ 3 ขึ้นไป ส่วนถ้าเกิดว่าคุณลงในระดับที่4นะครับคุณจะมีกฎข้อที่ 1 และข้อที่ 2 เพิ่มเติมขึ้นมานั่นเอง โดยกฎข้อที่1นะครับก็คือคุณของฝั่งเราอ่ะจะมีการโดนสถานะช็อคนะครับซึ่งสถานะช็อคตรงนี้ก็คือจะมีการโดน damage เรื่อยๆนั่นเองและสถานะนี้มันจะมีการติดเรื่อยๆและก็จะมีการ stack เพิ่มเติมขึ้นมาได้ด้วยนั่นเองนะครับข้อที่2นะครับศัตรูจะมีเกราะเพิ่มนะครับ 8,500 หน่วยเลยนะครับแต่ว่าในขณะเดียวกันตัวศัตรูก็จะมีเลือดที่ลดลงไป 70% นั่นเองนะครับจากเลือดสูงสุดของตัวศัตรูนั่นเองนะครับผมอ่ะแล้วก็สุดท้ายนะครับที่เราได้เจอก็คือจะเป็น Grand Raid Boss ที่เป็นชิโรคุโระนะครับซึ่งในรอบนี้ก็จะอยู่ในช่วงวันที่ 14 จนถึง 18 มกราคมนั่นเอง โดยจะอยู่ในพื้นที่ในอาคารนะครับซึ่งการโจมตีของบอสตัวนี้นะครับในระดับ Insane ขึ้นไปนะจะโจมตีสีเหลืองและในรอบนี้นะครับจะมีเกราะทั้งหมด 3 สีโดยสีเหลืองนะครับจะเป็นสีที่เป็น Torment และมีสีแดงและสีม่วงนะครับซึ่งในรอบนี้จะเริ่มมีการเปลี่ยนสีนะจากปกติเราจะได้เจอกับ 3 สีหลักเนอะแต่ในรอบนี้จะมีการสลับสีไปแล้วก็คือสีน้ำเงินจะไม่มีนะครับแล้วก็จะเปลี่ยนเป็นสีม่วงแทนนั่นเองนะแล้วจริงๆแล้วสำหรับในช่วงปลายเดือนอ่ะเราจะได้เจอกับบอสอีกหนึ่งตัวนั่นก็คือเป็นทางเปโรโรซิล่านะครับแต่ว่าอันนี้ผมไม่ได้ใส่มานะเพราะว่าสำหรับเปโรโรซิล่าจริงๆนะผมจัดว่าเป็นอีก1บอสที่จะอยู่ในเดือนถัดไปนั่นเองนะครับทีนี้นะครับเรามาสรุปกันแล้วกันว่าภายในเดือนนี้เราจะได้เจอกันอะไรกันบ้างเนอะ31ถึง6มกรานะครับก็จะลากยาวมานะครับจากอีเวนต์ก่อนก็คืออีเวนต์เซบิงเนอะแล้วเดี๋ยวเราก็จะได้เจอกับการตีกับทางบอสบีน่านะครับในรูปแบบของ Raid Boss ทั่วไปนะครับ7ถึง13มกรานะครับจะได้เจอกับอีเวนต์กระต่ายว่ายน้ำนะครับพร้อมกับการสอบ 14ถึง18มกรานะครับจะมีการเข้ามาของ Main Story นะครับแล้วก็จะเป็น Grand Raid Boss นะครับชิโรคุโระแต่ย้ำนะครับว่าชิโรคุโระในรอบนี้จะมีเพียงแค่ 5 วันเท่านั้นนะครับซึ่งอันนี้ถ้าเกิดว่าใครไม่อยากจะพลาดไปก็อย่าลืมไปเล่นแล้วก็พยายาม sweep เอาไว้เรื่อยๆด้วยแล้วกันนะสำหรับเคสตรงนี้ถัดมานะครับ19ถึง25นะครับแต่อันนี้ย้ำนะครับว่าถ้าไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะจะอยู่ในช่วงเวลาประมาณนี้ก็คือจะมีการเริ่มต้นนะครับของอีเวนต์ She Side Outside นะครับมีการเข้ามาของเนื้อเรื่องนะครับแล้วก็จะมี banner festival เข้ามาด้วยนั่นเองนะครับในช่วงเวลาตรงนี้จากนั้น 26.13 กุมภาพันธ์นะครับก็จะมีอีเวนต์ She Side Outside ที่ลากยาวต่อมารวมถึงมีการแจก100 roll ฟรีนะครับซึ่ง100 roll ฟรีตรงนี้คุณจะสามารถใช้ในการเปิดได้เพียงแค่ซาโอริแล้วก็ฮิโอริชุดว่ายน้ำเท่านั้นนะครับถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้มีการใช้ในการเปิด roll ต่างๆนะครับมันก็จะหายไปทันทีด้วยเช่นกันเนอะและในช่วงสัปดาห์ตรงนี้ครับมันจะมีการเข้ามานะครับของบอสเปโรโรซิล่านะครับซึ่งในรอบนี้ก็จะเข้ามาในรูปแบบของ Total Assault เนอะและเราจะได้เห็นการใช้งานของตัวละครหนึ่งที่เพิ่งเข้ามาด้วยนั่นเองนะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับซึ่งเดือนนี้ก็ย้ำกันนะครับว่าช่วงเวลาเดี๋ยวรอดูการประกาศจากทาง Official อีกหนึ่งทีแต่ว่าสิ่งที่มีการพูดถึงในคลิปนี้นะครับคาดว่าจะเกิดขึ้นแน่ๆภายในเดือนนี้นะคุณก็จะเห็นว่ามันค่อนข้างแน่นมากๆเลยนะครับฉะนั้นก็เตรียมตัวกันได้พร้อมแล้วกันนะครับสำหรับภายในเดือนนี้ว่าเราจะต้องเจอกับสิ่งเหล่านี้กันหมดเลยนั่นเองนะครับผมอ่ะก็จะประมาณนี้ครับกับคลิปในวันนี้ถ้าเกิดว่าเป็นประโยชน์ยังไงก็รบกวนกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมมาด้วยแล้วกันนะครับใครมีคำถามอะไรก็สามารถทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์ได้เช่นเดิมนะครับผมวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ